สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น <coughs> The Battle Cat กันนะครับทุกคน แล้วมันก็มี อีเวนต์อะไรสักอย่างนั่นแหละครับทุกคน ซึ่งผมก็ โอ้ย ของแจกอะ โอเคครับทุกคน เปิดหน้าของแจกเกมก็เยอะอยู่แล้ว มันเยอะไม่ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าเกมนานก็ไม่รู้ครับทุกคน ผมก็ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วแหละ โอเคครับ quest อ๋อเฮ โอเคครับ ฮะ มีงี้เลยเหรอ โอเค ถ้าผมจะไม่ได้เข้านานเกิน มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่ออนบ่อยๆกันแล้วก็ได้ครับทุกคน โอเคครับ แรกครับ อันนี้ใช้ครับ อันนี้ก็แลกครับ แลก โอเค ครับ ต่อไปก็สุ่มตัวทองกันครับทุกคน แล้วก็มีตู้อีเวนต์ ลูโล ลูโลหรือ Rurounl kenshin ชิน หรืออะไร ผมอ่านไม่ออกครับทุกคน โอเค ช่างมัน ครับ ใบแรกครับทุกคน ว้าว เกลือ โอเคครับทุกคน ใบที่สองครับทุกคน ไม่เกลืออะไรแต่ผมมีแล้ว ใบที่สาม เกลือ ไป ส่วนไอ้พวกนี้เหรอ ขอเอาเป็นตังค์หน่อยแล้วกัน อืม แล้วนี่มีด่านอะไรบ้างครับทุกคน ด่านนี้คือ รางวัลสองแสนรางงั้นเหรอ ว่าน่าจะไม่ธรรมดา สามดาว สองดาว หนึ่งดาว เราจะไปเล่นกันที่หนึ่งดาวก็เลยก่อนก่อนนะครับทุกคน คะแนนจับเวลาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเซตอะไรมาเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ ครับ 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 ไม่ ไม่ใช่เซตนี้ครับ ไม่ โอเคครับ ผมต้องเริ่มจัดเซตใหม่ โอเคครับ เล่นเลยครับทุกคน ผมจัดเซตแล้ว เป็นเซตแบบว่าจัดๆไปงั้นแหละครับทุกคน จริงๆไอ้นี่มันยังไม่ต้องเอามาก็ได้หรือแต่ผมแค่อยากเอามาเล่นเฉยๆโอเคเยี่ยมทุกคน ผมลืมเอาคอมโบที่มันช่วยบวก ช่วยบวกเป่าตังมา ไม่ครับฟันดาบไปหนึ่งทีก็เก็บดาบเข้าไปดูที่จะโหดแค่ไหนเชียว มันยังไม่โหดเท่าไหร่หรอกครับทุกคนเพราะนี่มันเริ่มแรกครับทุกคน เรียบร้อย ด่านสองครับ เลือดป้อมยังพอๆกับเหมือนเดิมครับทุกคน คราวนี้เปลี่ยนตัวครับทุกโอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ครับตั้งท่าทุบหนึ่งทีครับไม่โดนครับทุกคนยังทุบไม่เสร็จนะครับปิดไปก่อนเรียบร้อย โอเคแล้วก็ได้ตังค์มาเหมือนเดิม เอ้ยแป๊บเดียวผมตังค์ผมขึ้นล้านหนึ่งแล้วเนี่ย ครับต่อไปครับ โอเคบรรยากาศ มืดมืดมิด มันตัวละครอีเวนต์ก็จะไม่มีความสามารถอะไรมากนอกจากพวก damage เดี๋ยวรอดูไปก่อน มาครับคราวนี้โผล่มาสองตัวครับทั้งนักดาบทั้ง อะไรก็ไม่รู้ทุบเข้าไปหนึ่งเทียบไม่เป็นไรครับ โอเคครับยีราฟผมยังรับไหวกระเด็นไปแล้วหนึ่งทีทุบเข้าไปยังไม่เป็นไร อ่าโดนฟันไปแล้วเรียบร้อยยัง ครับ คราวนี้เหมือนจะถึกเหมือนไม่ได้ถึกขึ้นสิหรือว่าถึกขึ้น หรือโอเคผมรู้แล้วไอ้กระต่ายพวกนี้มันเยอะ ไอ้พวกกระต่ายกระรอกมันเยอะนี่เองครับทุกคนเมื่อตีไม่ค่อยโดน มาตังแล้วครับ ตอนที่พลังงานผมจะหมดผมจะไม่ได้ลองเล่นด่านอื่นผมจะลองเล่นด่านอื่นก่อน จริงผมใช้ธงธงแรกเพิ่มก็ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย อืมหินงั้นเหรอ การเลียงหินงั้นเหรอ โอเค ต่อครับทุกคน ช่วงแรกๆยังชิวๆอยู่ครับฮิปโปครับ นักดาบมาอีกแล้วนะครับทุกคนคราวนี้เขา อาจจะมีความเซียนขึ้นก็ได้ครับอย่างฟัน damage ระดับเดิมๆครับ เนี่ยมันระดับสองดาวเลยนะ โอเคครับยังไม่เท่าไหร่เพราะมันด่านแรกครับทุกคน ครับ ชนะ ง่ายดาย ไปดันต่อต่อต่อ อืม คราวนี้มาเป็น มีกระต่ายไหมครับทุกคน คราวนี้เน้นสีส้มครับทุกคน งั้นต้องเจอเคนแคน สีส้มมาต้องเจอแคนครับทุกคน เดี๋ยวเรียบหมด ยกเว้นไอ้กระต่ายพวกนี้มันมาขัด โอ้ยคราวนี้โผล่มาเลยครับทุกคนไม่ต้องตีป้อมครับทุกคน เอาละครับตั้งท่าฟันไปหนึ่งทีครับแลดหายไปได้ด้วยความรวดเร็ว เลกะแล้วกัน การูเดินช้า โอเคครับ เอ้ยคราวนี้เหมือนเขาจะฟันได้แรงขึ้นนะครับทุกคนแต่ว่า โอเคแล้วก็หายไปเหมือนเดิมครับทุกคน แคปโดนแคนเข้าไป ตังแล้วครับแล้วก็ของ อีกสักรอบหนึ่งก็ได้ กำลังสนุกครับทุกคน เพนกวินครับ มันเงียบเงียบแปลกๆเพิ่มเสียงเพลงหน่อยแล้วกัน โอเค ยังไม่ถึงกับยากเท่าไหร่ครับทุกคนโอเคแล้วก็เพนกวิน เดี๋ยวผมยังไม่ได้เรียกเคนแคนเลย เคนแคนเคนแคนแคน นักดาบเจ้าเดิมครับทุกคน คราวนี้มาพร้อมกับหมาดำและหมีเอ้ยแล้วก็เขาฟันแรงขึ้นนะครับทุกคน เออจะตังไม่ได้อัพอีก แคปคานคราวนี้น่าจะไม่ธรรมดาครับ แขนไม่ตบตบโดดตบไม่โดนไม้ครับทุกคน เดินเดินเดินเข้าเลยเข้าเลยครับ เอาเป็นการูก่อนแล้วกันครับทุกคน ช่วงนี้คุมคาดว่าฝีมือผมเลยตกไปเยอะเลยแหละ แล้วก็ใช่ผมไม่ค่อยได้ฟาร์ม แล้วผมก็ไม่ได้เข้ามานานพอสมควรครับทุกคน หมีไม่ตายครับทุกคน โดนเวฟการูเข้าไปยังไม่ตายครับ อีกทีหนึ่งไม่ตายครับเลกะครับ แล้วก็ ยังไม่ตายครับทุกคน เอาไป ไม่ตายครับ คราวนี้บอสเหมือนจะมาถึกครับทุกคน ไป เดี๋ยวเจอคาโอลูก้ามั้ง ขาดสารอาหารครับแมวขาดสารอาหาร ไปพ่นกินปากใส่มันซะ ครับเอา โอเคครับผมว่าคาคาโอลูก้าผมไม่น่าจะเดินไปถึงป้อมทันก่อนที่ไอ้พวกนี้จะปิด เค เรียบร้อย นี่อะไร หกสิบ อือฮึ อ่าฮะต้องรอสักครู่ด้วย โอเคต่อครับ อืม เพลงมาเหรอ อ๋อเปิดมาเลยงั้นเหรอ ฟันไปหนึ่งทุบไปหนึ่งที่ ไม่เป็นไร เจอเคนอะไรกระเด็นไปหนึ่งทีครับทุกคน แล้วก็ท่อก็ทุบมาอีกทีแต่ก็ยังไม่เป็นไร เรียบร้อย หายไปด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวผมต้องไปเอานี่นะมันเนี่ยตัวบัฟตัวบัฟเนี่ยไอตัวบัฟให้เป่าตังขึ้นเนี่ยผมลืมไปแล้วตัวอะไรมันบัฟเนี่ย ไหนต้องรอสักครู่จริงๆไหมเนี่ย ใช่ต้องรอสักครู่ งั้นผมก็จะข้ามแบรนด์นี้กันเลยครับทุกคน ตัวไหนบัฟนะ คอมโบ เอฟเฟกต์กระแทกกลับ อ้อนี่ไง แล้วก็นี่ เอาเป็นไอ้แมวนั่นแหละกันไอ้ซูเปอร์แลนด์อะไอ้แมวเนี่ย จำชื่อไม่ได้ อยู่ไหนเนี่ย แมวใส่ถี เออ ใส่แมวใส่แทนแมวนักดาบไปแล้วกัน นี่ผมเล่นด่านอีเวนต์มาแล้วเนี่ยปกติมันจะมีเพลงของพวกด่านอีเวนต์ด้วยนี่นะ แต่อีเวนต์นี้ไม่มีครับทุกคนเป็นเพลงของ Battle Cat ทั้งนั้นเลยครับทุกคน เคนเคนเคน โดนกระต่าย แขนไม่โดนตบไม่โดนแมวน้ำเลยอะ เร็วกันคัน โอเคครับโดนไปหนึ่งตัวครับ เลกะแล้วกัน ถูกดีแถมเดินเร็วกว่าการูอีก เอ้ยคราวนี้เอ้ยอะไรนั่นแหละ เอ้ยอย่างเท่ทุกคน แยกล่างแล้วก็อยู่ดีๆกระโดดมาฟัน นี่แล้วก็ฟันมาหนึ่งทีครับทุกคน damage ก็แรงอยู่ แรงกว่าตัวอื่นแล้วกัน แถมเหมือนจะ เคโดนหยุดเวลาด้วยทุกคน นี่ไงทุกคนแต่มันจะเป็นตัวตีระยะไกลนะเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้พวกตัวที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่โดน ยี่สี่ สองแสน ไอ้ผมตังผมขึ้นเร็วมากเลยนะเนี่ย ต่อไปน่าจะยากสินะ เพราะแค่นี้มันก็เริ่มไม่ธรรมดาแล้ว ตัวแมว ได้ตัวแมวเฉยๆครับทุกคน ไปเล่นหาตัวละครต่อดีกว่า ผมจะดูโฆษณาแล้วกันครับทุกคน แลกธงนั่นแหละ ดูสิสีดาวเลยเดี๋ยวด่านนี้จะยากแค่ไหนเชียว แต่ว่า ต้องอย่าเพิ่งรีบเปิดครับทุกคน มันน่าจะปล่อยนี่มาตั้งแต่เริ่มเลยก็ได้ ไอ้พวกตัวนักดาบอะ เรานักดาบทั้งหลาย แคนไปเคลียร์ ไม่โดน โจครับจิงโจ้ครับจิงโจ้ครับ โดนไปหนึ่งทีครับได้ตังมาฟรีเรียกกาลูก่อนเลยเพราะสีดาวนั้นไว้ใจไม่ได้ครับทุกคน ดูสิ มาอีกแล้วครับทุกคนชายท่านนี้ที่กระโดด ที่มีวิชาแยกได้แยกร่าง มาครับ มาแล้วครับฟันไปหนึ่งทีครับ ต้องรีบเคลียร์ด่านหน้าของมันก่อน เคฟกาลูกาลูกับเลกามันโดนเวลา และหยุดนานซะด้วยนะเนี่ย ไอ้ขาวไอ้กาลูผมตีไม่โดน แต่เลือดมันก็โอเคบาง ค่อนข้างบางแต่ตีไกลและหยุดเวลานาน ต่อไปกี่ดาว ห้าดาวแน่เลย ห้าดาว ต่อกันเลยครับ นี่อาจจะเป็นด่านสุดท้ายก็ได้ หรือเปล่า โอ้โห คราวนี้มาในห้องมืดๆครับทุกคน เอ้ย ผมจะรีบปล่อยไปทำไม แย่แล้ว แย่แล้ว เร็วๆ ไอ้พวกสติ๊กรีบๆต้านเอาไว้ ต้านเอาไว้ อย่าให้เออแมวน้ำออกมาดีมาก แค่ผมปล่อยไปโดย โดยที่ยังไม่ทันได้คิดอย่างถี่ถ้วน ว่านี่มันด่านห้าดาว ต้อง ต้องเรียกอูเบอร์ก่อนถึงจะเลิก ถึงจะบุกได้ครับ คาโอลูก้าไม่เอาอะ ไม่น่าไว้ใจครับ คาโอลูก้าผมกระโดด ผมโดนมันฟันระยะไกลทีแล้วก็คงแตกแล้วมั้งครับทุกคน เพราะพวกแมวแบบ แบบแมวตู้เนี่ยเลือดค่อนข้างจะบาง บางมากด้วยนะ เคกาดูตีไม่โดน อะไรผมจะเรียกมันมาทำไมเนี่ย ช่างมัน ครับ อย่างน้อยต้องรอเลกาอีกสักตัวหนึ่งถ้าจะให้ดี ครับ บุกไปกันเลยครับ ห้าดาว มันอาจจะรวมทุกตัวออกมาไว้ ไว้ เอ้ย คราวนี้เปลี่ยนตัวครับทุกคน จ้วงครับ นักจ้วงครับทุกคน นักดาบเหมือนกัน แต่คราวนี้เขาจะจ้วงครับทุกคน แถมไม่มีความสามารถอะไร หรือว่ามี ไม่มี เน้นแรงครับทุกคน กับเน้นเร็ว แล้วก็เน้นไกล ใช่ เน้นแรงด้วย ใช่แรงจริงไม่โม้ครับทุกคน การูมกระเด็น ตีเร็วอีกต่างหาก ตั้งท่าพร้อมจ้วงเร็วมากเลย แถมต่อให้กระเด็นแล้วไม่ต้องทำท่าใหม่แล้วก็จ้วงได้เลยด้วยซ้ำครับทุกคน แบบไม่ต้องทำท่าใหม่เลยพอกระเด็นแล้วก็จ้วงเลยชนะครับ ยังไงก็ชนะ ชนะแน่ เรียบร้อย โอเค ผมได้มาแล้ว แล้วก็สิ้นสุดด่านนั้นแล้วด้วย มาอัพกัน ตังตั้งสองล้าน ทำอะไรได้หลายอย่างนะเนี่ย มา ร่างสองก็หน้าตาเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ความสามารถอาจเพิ่มมาได้ ตัวแมว เคฟของแรก อีกอันเดียวผมก็จะได้ตัวทอง อยู่ไหนเนี่ย อืมอยู่นี่ไง ตีสีแดงกับตีเอเลี่ยน ความสามารถเหมือนกันเป๊ะๆอ๋อชุดเปลี่ยน นี่ชุดสีแดงครับทุกคน กลายเป็นสีฟ้า แล้วก็ผมมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนหน่อยๆ ท่ากระเด็นก็ โอเคเหมือนกัน ต่อด่านไหนดี อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านี้ผมเห็นมีด่านอะไรข้างล่าง ฝูงแมว กระหายเลือดเลเวลหนึ่ง โหชื่อด่าน อุ้ย ท่าทางจะกระหายเลือดจริงครับทุกคน เฮ้ย แมวงาดำ น่าจะใส่สีสีดำมาเลยเนี่ย แต่มันคงไม่เท่าไหร่หรอก ใช่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เคไม่เท่าไหร่จริงๆครับทุกคน แล้วป้อมแล้วก็ยิงมา เคไม่สะเทือนเลยสักตัว เพราะมันคือเลเวลแรกครับทุกคน เร่งความเร็ว เล่นฝูงแมวต่อครับทุกคน กระหายเลือดเลเวลสอง เลือดป้อมเพิ่มขึ้น อุ้ย คราวนี้มาเป็นแทงแคทครับทุกคน แบบอาจจะเพิ่มเป็น น่าจะถึก ตัวนี้น่าจะถึก เจอแคน เจอแคนเอาไป ตายครับเรียบร้อย ทีเดียว เฮ้ย เคครับ เลเซอร์แรงขึ้นหน่อยๆ ครับ เจอแคนทีแล้วก็รู้เรื่องแล้ว คะแนนปิดปิด ไม่พังแฮะ โอเคครับ เรียบร้อย ซี พี ยู แมว ผงแมว อาหารเลือดเลเวลสาม มาเป็นเพลงแนวระทึกครับ แต่มันจะปล่อยอะไรมา ยังไม่ปล่อยครับ ถ้างั้นผมปล่อยก่อนแล้วกัน แคนแคนบุกเลย แปะเรียบร้อย เอาไม่ตาย เอ้ยดุขึ้นด้วยท่าทางมันจะดุขึ้นนะทุกคน เอาแล้วแมวดุ แมวดุ เอายังไม่ตายไอ้ยีราฟนี่จะขัดแคนแคนทำไม โอเคเรียบร้อยเอ้ยเฮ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 ้ย โอเคครับป้อมป้อมยิงแรงขึ้น เดี๋ยวมันต้องระเบิดมาแน่ๆเลยหรือว่ามันหรือว่าไม่ ไม่แล้วมั้ง เรียบร้อย ต้องรอ วิตามิน ผมมีไหมเนี่ย ต่อไปก็ด่านนะด่านทั่วไปเลยครับทุกคน ผลไม้อะไรพวกนั้น ผมจะไปหานั้นทำไมเนี่ย อันนี้สิ ผมมีวิตามิน เอ อยู่นี่นะ ใช่ไหมทุกคน ฝูงแมว อ๋อได้รับกลับมาคืนมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่ง อีกสักครั้ง ปิดปิดคลิปครับทุกคนเล่นรอบสุดท้ายปิดคลิป กระหายเลือดเลเวลสี่ โอ้ยโอ้โหเลือดป้อม ไม่เท่าไหร่ มาเปิดมาด้วยแทงแคทครับทุกคน ของเราก็ต้องเจอแทงแคทฟังเราก็แคนแคน เป็นยังไง มาดูกัน อุ้ยตบแรงขึ้นด้วยแทงแคทแทงแคทตบแรงครับ มาเจอราเมงเข้าไป แคนแคนตบไม่ตายนะครับทุกคน แทงแคทก็ตบไอ้โอ้โหครับคอมโบนะครับทุกคน แทงแคทไม่ตายง่ายๆครับทุกคน แคนแคน ผมต้องการแคนแคนอีกตัวหนึ่งแล้วผมปล่อย ผมปล่อยไม่ทำไมเนี่ย ช่างมันเอามันไปฟาร์มตังค์แต่แต่เดี๋ยวมันก็ตายครับทุกคน โอ้ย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  แทงแคทมันแทงแคทมันถึกมากเลยครับทุกคน เรียบร้อย ไม่เท่าไหร่ เออไม่เท่าไหร่ จริงดิ เดี๋ยว อูเบอร์แดทันไหมอูเบอร์แดทันไหม ขวางมันเอาไว้ก่อนแคนขวางมันเอาไว้ก่อน ขวางมันเอาไว้ก่อน อย่าให้มันเข้ามา โอ้ย เก็บโอเคครับโอเคครับโอเคครับ ผมรออูเบอร์ไม่น่าทัน ไม่น่าทันไม่น่าทันไม่น่าทัน แพ้แพ้ปิดจบคลิปครับทุกคน สู้ต่อไม่ได้เลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ